พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีคุณูปการต่อชาวสระแก้ว ได้เสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสระแก้วหลายครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2520 เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ซึ่งในวันดังกล่าวได้มีประชาชนร่วมกันทูลเกล้าถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นเงินจำนวน 447,000 บาทเศษ จากนั้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2521 เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการเป็นแห่งแรก รวมทั้งได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยในจำนวน 30 เตียงหลังที่ 2 ซึ่งประชาชนได้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเพื่อก่อสร้างอาคารดังกล่าว เป็นเงินจำนวน 1,300,000 บาทเศษ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชถือกำเนิดขึ้นตามพระราชดำริจัดสร้างโรงพยาบาลขึ้นในถิ่นทุรกันดารน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 และทรงรับเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์และพิธีเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด้วยพระองค์เองทั้ง 21 แห่งนอกจากนี้ยังทรงใฝ่พระทัยติดตามกิจการและผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลทั้ง 21 แห่งอย่างสม่ำเสมอ และทรงศึกษาปัญหาและมอบพระราโชบายเพื่อพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมาโดยตลอด ต่อมาเมื่อวันเสาร์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 เสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาบ้านคลองทรายตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วทอดพระเนตรโครงการชลประทานตามพระราชดำริอ่างเก็บน้ำคลองท่ากระบากเสด็จพระราชดำเนินฝายคลองน้ำเขียวโรงเรียนบ้านคลองน้ำเขียวตำบลท่าแยกทรงปลูกต้นกระถินณรงค์เป็นที่ระลึกทรงเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์นิคมในเขตพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาตลอดจนทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงมีพระราชปฏิสันถานเกี่ยวกับทุกสุขของราษฎร ต่อมาเมื่อวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2538 เสด็จพระราชดำเนินเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดสระแก้วตามที่พระสกนิกรชาวจังหวัดสระแก้วทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นเพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจ และครั้งล่าสุดเมื่อวันพุธที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุราชกุมาร เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศในตอนนั้น เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทาน พระพุทธนวราชบพิตรประจำจังหวัดสระแก้ว และพระพุทธนวราชบพิตรจำลองประจำอำเภอในจังหวัดสระแก้ว ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว พระพุทธนวราชบพิตรที่ได้รับพระราชทานนั้น ถือเป็นมิ่งขวัญสิริมงคล ทั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดสระแก้ว ทุกหมู่เหล่า